ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรีชาสะแลแม คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ ขอพระราชทานพระราชวโรกาสเบิกผู้สำเร็จการศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรดังนี้ หลักสูตรอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิต คงศักดิ์สิริกุล เจรวายีปอซา ชัยวัฒน์พรหมทอง ซาอุดีอาแว ณัฐนันท์แก้วศรี ดุมซาลามสตา ไดลามียูโซะ ทัศนัยอัศวนุรักษ์ ธวัชชัยรัตนนิยม โมฮัมหมัดไซนูเดงเดราซอ โมฮัมหมัดตอลาอาแซ ยิ่งพันธ์ชินชัยชนะ รุสลันสะแลแม รุสลีมามะ วรวีมือเสาะ แวรุสดีหามะ สกลชนะภัย สิทธิชัยคุ้มสะอาด สุเทพโมซอ สุไฮลีเจแว โสพลสุทธิโพ อริสมันเจแว อัครพลรุ่งเรือง อับดุลเลาะห์วาโด อัสนันสามะ อัสมันหะยีสามะ อาซียันยะโก อาลีมาหามะ อุดมทองอาราม อุสมานดะมะ ฮารงบาแย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม